ตัวเองเสียชีวิตครับ
ในประเด็นนี้เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนกับหมอชันสูตร เพราะว่า เราก็เข้าไปจับคนร้าย แต่ว่ากระสุนที่บางทีเราก็ใช้ในการพังประตูบ้างอะไรบ้าง แต่ในส่วนที่คนร้ายเสียชีวิตนะ ต้องให้ฝ่ายชันสูตรเขาชันสูตรถึงจะมาได้ ถึงจะได้ข้อเท็จจริง
มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเขาจะ ฆ่าตัวตายในช่วงเวลาไฟไหม้ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหตุการณ์เงียบสงบ
เป็นไปได้หมดนะครับ แต่ว่าก็คอยดูผลชันสูตรก่อน เพราะว่ามันข้างในก็ค่อนข้างจะมืด
ท่านครับแล้วช่วยเล่าปฏิบัติการครั้งนี้ได้ไหมครับว่าหลังจากที่ขึ้นไปแล้วเราพบเขาในลักษณะแบบไหนและคาดว่า เขา ทำร้ายตัวเองดับเนี่ยตอนประมาณช่วงเวลาประมาณเท่าไหร่
อันนี้มันยังตอบไม่ได้เพราะว่ามันต้องรอจากผลชันสูตรที่ออกมาครับ
เราไปเจอศพหรือเจอร่างเขาที่บริเวณส่วนไหนของบ้านคะ
อยู่ที่ชั้นลอยครับ
ลักษณะการเสียชีวิตเปิดเผยได้ไหมฮะ
ก็เดี๋ยวให้เขาชันสูตรดีกว่าครับ
อาวุธปืนที่พบบริเวณใกล้เคียงมีกี่กระบอกคะ
ผมเห็นมีหนึ่งกระบอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็ไม่กล้า นั่นก็รอชุดชันสูตร
ส่วนอาการป่วยทางจิตของผู้ก่อเหตุนะคะยืนยันไหมคะว่าเขามีอาการอย่างนี้
เดี๋ยวเราหลักฐานทางสอบสวนดีกว่า
มีที่โรงพยาบาล มีครับมีโรงพยาบาลสมเด็จมี
เดี๋ยวอาวุธปืนเนี่ยเดี๋ยวเขาคงพิสูจน์ชันสูตรพลิกศพให้เรียบร้อยก่อน นี่เราก็ไม่อยากทำลายหลักฐานอะไรบ้าง
สำหรับการเยียวยาตำรวจที่เสียชีวิตอะครับที่
ก็ของตลก็มีส่วนหนึ่งของนครบาลก็มีส่วนหนึ่งกองทุน ก็มีครับ
ท่านการที่เจ้าตัวปลิดชีพตัวเองในครั้งนี้ครับจะเป็นเพราะเป็นการกดดันอย่างหนักของทางเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เป็นไปได้หมดแหละครับเดี๋ยวรอผมถึงบอกว่าให้รอผลชันสูตรที่ชัดเจน นะฮะจะถูกต้องที่สุดเลย แต่ตอนนี้คือเราก็นำกำลังเข้ามาจับกุมคนร้ายแล้วคนร้ายได้เสียชีวิต แต่ทางที่เป็นธรรมที่สุดก็ต้องให้เจ้าที่ชันสูตรเขาชันสูตรออกมา
ผู้ก่อ
ก่อนนะคือโดยสรุปทั้งหมดแล้วเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการใช้อาวุธหนักเลยครับนอกเหนือจากแก๊สน้ำตาที่ได้ยินไปทั้งหมด
ก็มีการใช้ในการทำลายประตูครับบ้างนะครับแต่ว่าทั้งนี้ผมตอบในรายละเอียดไม่ได้ นะครับต้องถามเจ้าที่ชุดปฏิบัติที่จริงๆแล้วก็พนักงานสอบสวนเดี๋ยวเขาต้องไปสืบสวนสอบสวน
มีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปไหมครับ
วันนี้การน้ำตาไม่ได้ใช้ครับ
มีเป็นเขาเรียกว่าเป็น วัตถุที่ออกเสียงใช่ไหมครับ
เป็นตันบอมครับ นะครับก็โอเคครับผม
นะครับ พี่น้องสวัสดีครับ พี่เขาสวัสดี